เพิ่มความหอมความแซ่บกันนะครับ ใส่พริกป่น แล้วก็พริกสด ต้นหอมผักชี ราดด้วยน้ำซุป สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เป๊กจะมาทำเมนู ต้มแซ่บเนื้อนะครับ ดู ซื้อเนื้อมาจากตลาดโลนึงนะครับ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อวัวนะครับ หอมแดงกระเทียม ข่า พริกสด ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย ไป เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเคียงกันก่อนเลยครับ ซอยข่า หอมแดงนี่ทุบเอานะครับ นี่ทุบให้แตกประมาณนี้ กระเทียมผมใส่ประมาณนี้ ทุบเอา กระเทียมก็ทุบ ตะไคร้ก็ทุบ ทุบให้แตก แล้วก็ซอยเป็นชิ้นประมาณนี้ ใบมะกรูด พริกนี่ผมจะซอยเอานะครับ หั่นต้นหอมผักชีเป็นชิ้นเล็กๆกันเลย เดี๋ยวเรามาหั่นเนื้อเป็นชิ้นพอดีคำกันก่อนนะครับ ผมจะหั่นเหมือนลูกเต๋านะครับ หรือว่าหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ อันนี้ โอเคทุกคน ตอนนี้เราเตรียมเครื่องเคียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต้มเนื้อให้เปื่อยกันก่อนเลยครับผม ใส่เครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีหอมแดง มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี กระเทียมนะครับ ที่เราทุบไว้ ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ใส่เกลือ เดี๋ยวเราให้น้ำเดือด เดี๋ยวค่อยใส่เนื้อลงไป โอเคทุกคน น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เราก็ใส่เนื้อลงไป ต้มให้มันเปื่อยๆเลย โอเค รอเนื้อเปื่อย ค่อยๆตักฟองออกเรื่อยๆเลยนะครับ น้ำซุปจะได้ใสๆ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนื้อเราเริ่มเปื่อยแล้วครับ โอเค เนื้อเริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันดีกว่า ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ชูรส น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วก็ใส่พริกที่เราซอยลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ตอนอยู่บนถ้วยนะครับ โอเคครับทุกคน เราก็ได้น้ำซุปตามที่เราต้องการกลมกล่อมแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยครับผมโคตรหอมเลยทุกคน เรามาเพิ่มความหอมความแซ่บกันนะครับ ใส่พริกป่น แล้วก็พริกสดที่ซอย แล้วก็ต้นหอมผักชี แล้วก็ราดด้วยน้ำซุปอีกทีหนึ่งนะครับ คนให้เข้ากัน โคตรหอมทุกคน เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ สูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอน ชอบเปรี้ยวเพื่อนๆก็สามารถใส่มะนาว ใส่มะขามเปียก ถ้าชอบขมก็ใส่ดีวัวนะฮะ ว่าผมอะชอบแบบไม่ขมไม่เปรี้ยว ชอบประมาณนี้ กับข้าวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ต้มแซ่บเนื้อเปื่อยนะครับ เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ น่าทานมากๆดู สูตรนี้ลองไปทำดูนะครับ แล้วก็นี่ผัดถั่วลันเตาน้ำมันหอยนะครับ กินกับข้าวสวย มาลุย กินคนเดียวไม่ต้องมีช้อนกลางหรอก เพราะว่าแฟนผมไม่กินเนื้อ
เปลืองจัง
หอม นุ่ม กลมกล่อมอร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่ ถ้าชอบขมก็ใส่ดี แค่นั้นจบ แต่ผมมาชอบรสชาตินี้ครับ แบบกลมกล่อมอร่อยมาก
เชื่อทำไมข้าวเธอกับข้าวฉันมันน่าสงสารของฉันไม่มีเนื้อเลยอ่ะ
อันนี้กับข้าวแฟนผม อันนี้กับข้าวผมดู <laughs> แฟนผมกินแค่เนี้ย ผมกินแค่เนี้ย
ผักล้วน
<laughs> เนื้อล้วน เนื้อที่มีเอ็นแทรกอย่างเงี้ยโคตรอร่อยอะ เวลาเรามาต้มแซ่บอะไรเงี้ย อร่อยเกิน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเป๊กขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักเลงกินเหนียวด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย